ไฟสัญญาณของรถตำรวจข่าวใหญ่ที่แฟนๆคริปโตห้ามพลาด Polymarket กำลังจะพลิกโฉมวงการด้วยการเปิดตัวโทเค็น POLY ของตัวเอง พร้อมแจก Airdrop สุดคุ้ม และแผนระดมทุนยักษ์ใหญ่ที่อาจพุ่งทะยานมูลค่าบริษัทไปถึงหลักพันล้านดอลลาร์ คุณพร้อมหรือยังที่จะตามติดเรื่องนี้ จากสยาม blockchain โดยเคแซมเซิร์กวองซี https colon slash slash siam blockchain com slash slash ksam search slash วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลองนึกภาพดูสิว่าตลาดทำนายเหตุการณ์ที่กำลังมาแรงอย่าง Polymarket จะก้าวสู่ระดับใหม่ได้อย่างไร คำตอบคือการเปิดตัวโทเค็นพื้นฐานของแพลตฟอร์มชื่อ POLY อย่างเป็นทางการนั่นเอง ข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันจากแมทธิว โมเดเบอร์ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด ซี เอ็ม โอ ของบริษัทซึ่งบอกว่าการเปิดตัวครั้งนี้จะมาพร้อมกับแผนแจก Airdrop พิเศษสำหรับผู้ใช้เก่าเพื่อช่วยขยายชุมชนให้กว้างขึ้นและจุดประกายแรงจูงใจให้ทุกคนอยากใช้งานแพลตฟอร์มมากยิ่งกว่าเดิม โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ที่อาจยังงงๆว่า Airdrop คืออะไรลองคิด ง่ายๆว่ามันเหมือนของแจกฟรีที่ช่วยให้คุณได้ลองโทเค็นโดยไม่ต้องจ่ายเงินเพื่อดึงดูดให้คุณติดใจและอยู่ต่อไปนานๆ ไฟสัญญาณของรถตำรวจข่าวล่าสุด Polymarket เตรียมเปิดตัวโทเค็น ซี เอ็ม โอ Matthew Moder ยืนยันถึงโทเค็นพื้นฐาน POLY https colon slash slash twitter com slash search question mark q เท่ากับเปอร์เซ็นต์สองสี่ polyansrc เท่ากับ tag and refunder s เท่ากับ t w เปอร์เซ็นต์ห้า f และแผน Airdrop Polymarket กำลังมองหาการระดมทุนรอบใหม่ที่อาจประเมินมูลค่าบริษัทสูงถึง สิบห้าพันล้านดอลลาร์รูปภาพ p c dot twitter dot com slash สาม mobxlo https colon slash slash t co slash สาม mobxl วงเล็บปิด Coin Bureau Coin Bureau ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด https colon slash slash twitter com slash coinbureau slash satter slash หนึ่งเก้าแปดหนึ่งหกเก้าสี่สามสามหกสองแปดแปดศูนย์สี่เจ็ดห้าศูนย์ห้า question mark refunder c เท่ากับ t w เปอร์เซ็นต์ห้า f จากข้อมูลที่รวบรวมมาจากแหล่งข่าวชั้นนำในแวดวงคริปโต การเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ Polymarket กำลังเจรจาระดมทุนรอบใหม่ ซึ่งคาดว่าจะยกมูลค่าของบริษัทให้ทะลุถึง สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ขึ้นไป หรือบางแหล่งรายงานว่าอาจสูงกว่านั้นมากเช่น สิบห้าพันล้านดอลลาร์ตามทวีตข้างต้น สิ่งนี้ชี้ให้เห็นถึงกระแสความสนใจที่พุ่งสูงจากนักลงทุนในตลาด prediction market หรือตลาดทำนายเหตุการณ์ที่อาศัยเทคโนโลยี blockchain ซึ่งสำหรับมือใหม่ลองนึกถึงมันเหมือนการเดิมพันผลกีฬาหรือการเลือกตั้งแต่ทุกอย่างโปร่งใสและปลอดภัยเพราะใช้บ blockchain ไม่มีใครโกงได้ง่ายๆ ส่วนโทเค็น POLY นี้คาดว่าจะถูกนำไปใช้ในหลายฟังก์ชันหลักของระบบ เพื่อให้แพลตฟอร์มทำงานได้ราบรื่นยิ่งขึ้นเช่นใช้ในการวางเดิมพันทำนายเหตุการณ์ต่างๆ ที่คุณชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นราคาหุ้นรายการทีวี หรือแม้แต่เหตุการณ์โลกการกำกับดูแล Governance ที่ให้ผู้ถือโทเค็นมีสิทธิ์โหวตตัดสินใจอนาคตของแพลตฟอร์ม และการสร้างแรงจูงใจให้ผู้ใช้ถือโทเค็นไว้นานๆ อย่างเช่นฟีเจอร์ staking ที่คุณสามารถล็อกโทเค็นเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติมหรือ reward programs ที่แจกโบนัสให้กับผู้ใช้งานที่บางทีมันอาจคล้ายกับการฝากเงิน ในธนาคารที่ได้ดอกเบี้ย แต่ที่นี่คือโลกคริปโตที่เต็มไปด้วยโอกาสและความตื่นเต้น แต่ตรงนี้แหละที่หลายคนอาจมองต่างกัน การเปิดตัว POLY ครั้งนี้จะช่วยให้ Polymarket กลายเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในวงการทำนายเหตุการณ์ทั่วโลกจริงหรือ และกลายเป็นดาวเด่นอีกดวงในจักรวาล Web สาม ที่กำลังโตแบบก้าวกระโดด แต่ here's where it gets controversial บางคนกังวลว่าการระดมทุนขนาดใหญ่ขนาดนี้จะนำพา Polymarket ไปสู่การพึ่งพานักลงทุนสถาบันมากเกินไปจนสูญเสียความเป็นอิสระที่ Web สาม ควรมี หรือมันจะเป็นก้าวที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเติบโต ส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามคือผลกระทบต่อชุมชนผู้ใช้เก่า Airdrop จะยุติธรรมพอสำหรับทุกคนไหม โดยเฉพาะในยุคที่คริปโตเต็มไปด้วยการแจกที่ไม่เท่าเทียม การเปิดตัว POLY นี้ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดา แต่เป็นสัญญาณว่าตลาด prediction market กำลังจะบูม และ Polymarket อาจเป็นผู้เล่นหลักที่เปลี่ยนเกมทั้งหมดคุณคิดยังไงล่ะ คุณเห็นด้วยว่ามันจะเป็น ดาวรุ่ง จริง ๆ หรือมีข้อกังวลอะไรบ้าง มาคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างสิอยากฟังความเห็นจากทุกคนมากเลย